อ้าวมาจ้าเบิ่งต้นตะลุยจุด ตะไลกันเด้อรุ่นกันจะขึ้นบ่ขึ้นจ้า
ขึ้นบ่ขึ้นกับมาลุ้นกัน
เออ
อ้าวพูดต่อ
เอาไปเลย ล่วงจ้าล่วง ฟังนี่ล่วงจ้า เอาไว้เอาไหม อ้าว ไปแล้วพี่น้องไปแล้วจ้า สวยมากเลย
ตะไลเด้อพี่น้องตะไลบังไงของต้นตะลุยเป็นบังแป๊บธรรมดาเด้อพี่น้อง ของเจ้าเป็นบังไม้พี่น้องพูดนะ แตกตุ้มพร้อมงามงามพี่น้อง
บางที่สามจ้าบางที่สามน้องเวียหลบไหมลูก เอาจ้าบางที่สี่จ้า ลมแห้งแล้วอารมณ์วีวีจูติดว่าเนาะต้นตะลุยวันนี้ เอาคือมีซีรี หมายความว่าจังได ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วไปเลย ใส่บูพี่น้องเอ้ยมาแล้วลงแล้วลงแล้ว มือสมัครเล่นพี่น้อง อย่าบัง ไม่ต้องเยอะนะเน้นเน้นลูกเสือ ทานน้ำกันเด้อ
ครับ มื้อนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแหลม กับพาพี่พาน้องมาเอาบุญกฐินเด้อพี่น้องบุญกฐินบ้านหนองบัวเงิน สาวจันแหลมเฮ็ดโรงทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเด้อ นี่กับหลานหลานทอด
ทอดกล้วย
ทอดกล้วยเด้อพี่น้องแซ่บๆมา ซิมน้ำกันเด้อพี่น้อง มาบุญน้ำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
กันเด้อ เอาตั้งเลย
พร้อมใจออกกล้องกันทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง คนหลายเติบพี่น้องมื้อนี้
ไม่ต้องเยอะนะเน้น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 ลูก
นี่พี่น้องคนหลายเด้อพี่น้อง คนพากินโรงทาน มีก๋วยเตี๋ยวกล้วยทอดมีหอดน้ำเด้อพี่น้อง ไป มีหอดน้ำพี่น้องนี่ นี่มองตรวจโรคเด้อพี่น้อง นี่ต้นกฐินพี่น้องกองกฐินเด้อนี่ครับ นี่พี่น้องอันนี้เป็นพ่อเลี้ยงเด้อ พ่อเลี้ยงปั๊มน้ำมันกับพ่อเลี้ยงสีเนาะ สีท่าบ้านพี่น้องติดต่อได้โอ้ติดต่อได้ใส่ติดต่อทางไหนเนาะ นี่อันนี้ก็มีเลี้ยงคือกันพี่น้อง เลี้ยงน้ำครับ น้ำกับขนมเส้นพี่น้องนี่ โอ้ย <laughs> คนหลายคนหนักมือนี่คนหลายพี่น้องมือนี่ นี่พี่น้อง ไม่เลี้ยงตำบักฮุงเนอะนี่ นี่ครับเลย สวยๆ <laughs> สวยทั้งสองพี่น้องใจบุญทั้งสองครับเนาะ <laughs> บุญกฐินครับ นี่พ่อกำนันเด้อพี่น้องนี่พ่อกำนัน ประกาศพ่อกำนันตำบลอ่างทอง สวยงามนี่พี่น้องเนาะ ทำงานอย่างขมักเขม้นเด้อพี่น้อง ทำบุญกันพี่น้องวันนี้ นี่ก็พ่อครัวเด้อพี่น้องนี่ พ่อครัว <laughs> อยู่หลังครัว <laughs> คนเริ่มบางแล้วพี่น้อง
ไปใส่แล้ว
<laughs> มื้อนี้ต้นตะลุยบ่ได้พาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้มาทำบุญ <laughs> มาทำบุญพี่น้องมื้อนี้ แม่แม่บ้านมีบ้านมีแต่คนคนสมบูรณ์เด้อพี่น้องคน <laughs> มีแต่คนอดทน
รีวิวรีวิวก๋วยเตี๋ยวยืนกิน รีวิว ก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะเนี่ยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรีวิวค่ะอร่อยมากค่ะสุดยอดกดไลค์ให้เลยค่ะ
<laughs>
เนี่ยก่อนเขาเรียกกันไหนก่อน
เฮ็ด
ปุ่มหลายหวานอยู่มือแม่ มือปุ่มมือปุ่มหลายก็เห็นเลย กดไลค์ให้เลยเดี๋ยวเอาเอา
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็คงสิได้ลาพี่ลาน้องกันเด้อลงทานนี่ก็โอ้ยมื้อนี้คนกินหลายครับพี่น้อง
เบิดเลยจ้ามื้อนี้
เบิดทุกคน กล้วยทอด
กล้วยทอดกับเบิด
กะเบิดพี่น้องก๋วยเตี๋ยวกะเบิด เพิ่นน่ะเบิ่งมื้อนี้ก็ถึงหลานหลานสาวสองคนเด้อพี่น้อง อืมน้องอีกผู้หนึงมาซอยกันพี่เนื้อพี่น้องมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้คงสิลากันเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ
จ้า
มาสวัสดีค่ะ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจกันทุกผู้ทุกคนจ้า รวยรวยรวยนะคะ สาธุ
บุญสุคนครับพี่น้องมื้อนี้